เวลาเจองานยากๆ คุณทำยังไงคะ ถ้าเป็นเหมือนคนส่วนใหญ่ เราอาจจะเลี่ยงไปทำงานง่ายๆก่อน รอให้เรามีความพร้อมกว่านี้ แล้วค่อยกลับมาแก้ปัญหางานนั้น ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ งานฟรีแลนซ์ งานพาร์ทไทม์ หรือแม้แต่ธุรกิจส่วนตัวของคุณ ล้วนแต่จะต้องเจอกับปัญหาที่สามารถแก้ไขได้ง่าย หรือกับสิ่งที่มันยากเหลือเกินที่จะแก้ไข น่าเสียดายที่เราบอกว่าไม่เคยพร้อมกับงานที่ยากๆนั้นสักที มันจึงทำให้งานนั้นคาราคาซังอยู่ และคอยสูบพลัง ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าและเคร่งเครียด ไม่รู้จักจบจากสิ้นสักทีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กิ๊บเก๋เซย์ไฮ พร้อมมาทักทายกับ topic ที่น่าสนใจ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดกับทุกเรื่องราวที่จะมาเซฮายนะคะ วันนี้มีวิธีและข้อคิดดีๆจากหนังสือที่น่าสนใจค่ะ Eat That Frog กินกบตัวนั้นซะ เป็น ยี่สิบเอ็ด วิธีที่หยุดการผัดวันประกันพรุ่ง และสามารถทำงานให้ได้มากขึ้นในเวลาที่น้อยลง เป็นหนังสือที่เขียนโดยคุณไบรอัน เทรซี่ ซึ่งคุณไบรอัน เทรซี่นะคะ เขาเปรียบงานที่มันยากๆ เป็นเหมือนกับกบตัวหนึ่ง ที่หลายๆคนเบือนหน้าหนี และไม่รู้เลยว่าถ้าเรากินกบตัวนั้นเข้าไป หน้าที่การงานของเราและชีวิตของเรา มันจะดีขึ้นได้มากแค่ไหน ยิ่งถ้าคุณกินกบตัวใหญ่ได้เท่าไหร่ ชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นเท่านั้น นั่นก็เท่ากับว่าเมื่อคุณจัดการกับปัญหายิ่งใหญ่ของงานนั้นได้ มันก็จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นและโล่งขึ้นค่ะ คุณไบรอัน เทซี่ จึงได้แนะนำวิธีในการค้นหาและลงมือการกินกบตัวใหญ่ตัวนั้นซะ และที่สำคัญที่สุด คุณก็จะได้เรียนรู้ ยี่สิบเอ็ด เคล็ดลับในการบริหารเวลาที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพที่จะช่วยให้คุณหยุดคิดและเลิกนิสัยการผลัดวันประกันพรุ่ง และหันมาลงมือทำในทันทีได้ค่ะ ซึ่งการเปรียบเทียบงานที่เหมือนกับกบนั้น กบตัวนั้นของคุณ คุณคิดว่ามันคืออะไรคะ รีบค้นหามันให้เจอ และเมื่อเจอแล้วคุณจะจัดการกับกบนั้นอย่างไร เราลองมาฟังข้อคิดดีๆ ยี่สิบเอ็ด วิธีที่จะช่วยให้คุณสามารถบริหารจัดการเวลา ปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัว หรือการใช้ชีวิตของคุณนะคะ และเวลาของคุณก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างแน่นอน คุณจะมีเวลาเหลือไปทำสิ่งอื่นที่คุณอยากจะทำมากขึ้น และไม่ต้องมานั่งกังวลหรือเครียดกับงานที่มันยิ่งใหญ่เลยค่ะ วิธีนี้ที่จะทำให้คุณต้องรีบกินกบตัวนั้นของคุณ ไม่ให้เหลือซากเลยค่ะ คุณพร้อมที่จะกินกบของคุณหรือยังคะ เรามาเริ่มกันที่วิธีที่หนึ่ง จัดโต๊ะ ในการที่คุณวางเป้าหมายว่าตัวไหนเป็นกบของคุณ แล้วก็จะลงมือกินมัน คุณต้องตัดสินใจอย่างชัดเจน ว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตกันแน่ และคุณต้องการชนะมันอย่างแท้จริง โดยมีขั้นตอนในการวางแผนหรือการจัดโต๊ะดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ตัดสินใจให้แน่ชัดว่าคุณต้องการอะไร ขั้นตอนที่สอง เขียนมันออกมาและจงเขียนบนกระดาษ ขั้นตอนที่สาม กำหนดเส้นตายให้กับเป้าหมายของคุณ ขั้นตอนที่สี่ ระบุสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายออกมาเป็นข้อๆ ขั้นตอนที่ห้า เปลี่ยนสิ่งที่ต้องทำให้เป็นรูปแบบของแผนงาน ขั้นตอนที่หก ลงมือทำตามแผนทันที และขั้นตอนที่เจ็ด ตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะลงมือทำอะไรบางอย่างในทุกๆวันเพื่อให้เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น นอกจากนี้ในหนังสือยังบอกด้วยนะคะว่าให้คุณทบทวนเป้าหมายในทุกๆเช้า และเริ่มต้นลงมือทำกับงานที่สำคัญที่สุดก่อนในทุกๆวันด้วยค่ะ ต่อมาวิธีที่สอง วางแผนทุกวันไว้ล่วงหน้า ในการวางแผนในแต่ละวันเอาไว้ล่วงหน้า ให้เราคิดแล้วเขียนลงบนกระดาษ ในเวลาหนึ่งนาทีที่ใช้ไปกับการวางแผน เราสามารถประหยัดเวลาในการลงมือทำไปได้ ห้าถึงสิบ นาทีเลยนะคะ แล้วคุณก็จะกินกบตัวใหญ่ที่สุด และตัวที่น่าเกลียดที่สุดของคุณได้อย่างไร ง่ายๆก็คือ คุณก็ใช้วิธีการกินทีละคำ คุณจะต้องชำแหละออกมาเป็นชิ้นๆ โดยเริ่มที่ชิ้นแรกก่อน อย่างเช่น หากงานนั้นมันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และเป็นงานที่ต้องใช้เวลาในการแก้ปัญหา คุณก็ต้องค่อยๆทำตามทีละขั้นตอน ให้งานออกมาไปเสร็จไปทีละขั้นทีละขั้น คุณจะต้องวางแผนของงานเอาไว้ และจัดการงานให้เสร็จไปทีละอย่าง ในขณะที่คุณได้ทำงานตามแผนที่คุณวางไว้ คุณก็ขีดค่าออกไปแต่ละงานแต่ละงาน ว่าคุณเสร็จไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว มันก็จะช่วยทำให้คุณมีกำลังใจ และสามารถสร้างประสิทธิภาพในการทำงานได้มากขึ้นด้วยค่ะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณจะต้องวางแผนและเขียนเอาไว้ และคุณก็จะได้ทำตามแผนที่คุณวางไว้ได้อย่างชัดเจนค่ะ ต่อมาวิธีที่สาม ใช้กฎ แปดสิบยี่สิบ กับทุกเรื่อง เป็นหลักการในการจัดการเวลา โดยใช้หลักของ Pareto เป็นการคิดอัตราส่วนในเรื่องของการงานที่สำคัญอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และในทุกๆเรื่องนั้นจะมีงานอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นงานที่มีคุณค่ามากกว่างานอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานที่เหลือรวมกัน ดังนั้นจงใช้เวลากับงานที่มีคุณค่าใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก่อน แล้วใช้เวลาน้อยลงกับงานที่มีคุณค่าที่ลดลงไปเรื่อยๆค่ะ ต่อมาวิธีที่สี่ คำนึงถึงผลลัพธ์ที่ตามมา งานที่สำคัญคืองานที่ส่งผลให้กับคุณในระยะยาว ดังนั้นก่อนที่คุณจะลงมือทำอะไร ให้ถามตัวเองก่อนว่า กิจกรรมนั้นหรือโครงการนั้น หรือสิ่งที่ฉันจะต้องทำนั้น อะไรที่ฉันทำได้ดีที่สุด และฉันสามารถทำได้ทันที และสิ่งนั้นจะส่งผลกับชีวิตฉันให้เป็นบวกได้ในระยะยาวได้อย่างไร เมื่อคำนึงถึงผลลัพธ์ที่ตามมาแล้ว การคาดการณ์ถึงผลลัพธ์ของการทำงานนั้น ก็จะช่วยให้คุณกำหนดได้ว่า งานไหนมีความสำคัญกับตัวคุณมากแค่ไหน งานไหนที่ควรจะต้องทำก่อน เราจะมองเห็นกบตัวนั้นได้ก่อน แล้วเราก็รีบลงมือจัดการกินกบตัวนั้นซะ ต่อมาวิธีที่ห้า ฝึกผัดวันประกันพรุ่งอย่างสร้างสรรค์ วิธีนี้ไม่ใช่ให้คุณฝึกเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งนะคะ แต่ความจริงอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่สามารถทำได้ทุกอย่างในสิ่งที่เราอยากจะทำได้ทั้งหมด เราจำเป็นจะต้องผัดผ่อนงานบางอย่างออกไป หรือจำเป็นจะต้องจัดการงานนั้นไว้หลังงานที่สำคัญก่อน ดังนั้นจงเลือกผัดผ่อนงานที่เล็กๆน้อยๆ หรือกบตัวเล็กตัวน้อย หรืองานที่ไม่สำคัญให้เก็บเอาไว้ทีหลัง แล้วเลือกกินกบตัวใหญ่ กบที่มีความอัปลักษณ์ ซึ่งเป็นงานที่สำคัญ งานที่เร่งด่วน หรืองานที่ยิ่งใหญ่ก่อนเป็นอันดับแรก หรือว่างานนั้นเป็นงานที่สำคัญที่สุด เป็นงานที่ส่งผลกระทบกับชีวิตเราที่สุด จากนั้นเราค่อยๆจัดการกับกบตัวเล็กตัวน้อยค่ะ ต่อมาวิธีที่หก หมั่นใช้เทคนิค A B C D E อยู่เสมอ เป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษห้าตัวนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะลงมือทำงานใดก็ตามในวันนั้น เราอาจจะใช้เวลาแป๊บหนึ่ง อาจจะใช้เวลาช่วงก่อนหน้าที่จะเริ่มงาน จัดลำดับความสำคัญของงาน โดยเริ่มที่ A เป็นงานที่สำคัญที่สุด เป็นงานที่จะต้องทำอย่างเร่งด่วน การจะทำเสร็จหรือไม่เสร็จ อาจจะส่งผลกระทบกับชีวิตเรา ส่งผลกระทบต่อชีวิตในการทำงานของเรา หรือส่งผลกระทบกับบริษัทหรือองค์กรของเราอย่างมาก ดังนั้น A ก็ถือว่าเป็นกบที่ตัวใหญ่ที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อมา B เป็นงานที่คุณควรจะต้องทำ เป็นงานที่จำเป็นจะต้องทำ ซึ่งจะส่งผลกระทบกับคุณพอสมควร ก็ถือว่าเป็นกบที่กำลังหนุ่มสาว ที่จำเป็นที่จะต้องจัดการในลำดับต่อมาค่ะ และงานประเภทต่อมาเป็นลำดับ C เป็นงานที่คุณถ้าทำได้ในวันนั้นก็จะดี แต่ไม่ว่าจะทำหรือไม่ทำ ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบกับคุณมากเท่าไหร่ อาจจะทำได้ในวันถัดไป อาจจะทำเสร็จได้ในสัปดาห์ถัดไปก็ได้ค่ะ ต่อมาเป็นงานลำดับ D เป็นงานที่สามารถให้คนอื่นช่วยคุณได้ หรือคุณสามารถมอบหมายให้คนอื่นทำแทนคุณก็ได้ โดยไม่ได้เกิดผลเสียหายแต่อย่างไร และต่อมาเป็นงานประเภท E เป็นงานที่คุณไม่จำเป็นจะต้องไปลงมือทำเลย เพราะมันไม่ได้เกิดผลลัพธ์ใดๆกับคุณเลย ซึ่งอาจจะทำให้คุณเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ หรือไม่ได้เกิดผลดีกับชีวิตคุณเลย ดังนั้นงานประเภท E นี้อาจจะเป็นงานที่ควรจะกำจัดทิ้งไป หรือคุณไม่จำเป็นต้องไปสนใจมันเลยก็ได้ค่ะ ดังนั้นลองใช้เทคนิคในการจัดลำดับ A B C D E และเปรียบเทียบว่ากบที่มันใหญ่ที่สุดคือ A และลูกอ๊อดตัวน้อยๆก็คือ E ดังนั้นเราต้องจัดการกินกบตัวใหญ่นั้นก่อนเลยนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่างานที่สำคัญที่สุด และงานที่สำคัญลำดับรองลงมา หรืองานที่ไม่จำเป็นจะต้องทำเลย หรือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณเลย มันคืออะไรบ้าง คุณก็สามารถตัดช้อยนั้นออกไปได้ค่ะ มันก็จะช่วยสร้างประสิทธิภาพในการทำงาน และช่วยให้ประสิทธิภาพในชีวิตของการทำงานของคุณดีขึ้นได้นะคะ ต่อมาวิธีที่เจ็ด ให้ความสำคัญกับหน้าที่หลัก ให้คุณลองนึกดูนะคะว่าทำไมบริษัทถึงจ้างคุณ คุณมีความสำคัญกับบริษัทยังไง นั่นแหละค่ะ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของงานคุณเลยนะคะ ให้คุณดูหน้าที่หลักของงานของคุณ และตั้งใจทำให้ดีที่สุด และคุณจะต้องระบุให้ได้ว่า อะไรคือหน้าที่ที่จำเป็นที่จะต้องทำให้ดีที่สุด เพื่อให้งานออกมาให้ได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด แล้วคุณก็ตั้งใจลงมือทำหน้าที่นั้นให้ไปตลอดทั้งวัน ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง แล้วหลังจากนั้นคุณคอยทำหน้าที่อื่นต่อค่ะ ต่อมาวิธีที่แปด ประยุกต์ใช้กฎทองสามประการ โดยปกติแล้ว หน่วยงานของคุณจะได้รับผลประโยชน์จากงานที่คุณทำเพียงสามอย่างเท่านั้น ดังนั้นหากคุณสามารถบอกได้ว่างานทั้งสามอย่างที่สำคัญที่สุดของคุณคืออะไร แล้วทุ่มเทให้กับงานนั้นอย่างเต็มที่ คุณก็จะสามารถสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาได้ และเมื่อคุณทำงานสิ่งนั้นให้เสร็จก่อนงานอื่นๆ คุณก็จะมีเวลาให้กับครอบครัว มีเวลาให้กับตัวเอง และมีเวลาให้กับชีวิตส่วนตัวมากขึ้นค่ะ ต่อมาวิธีที่เก้า เตรียมการอย่างรอบคอบก่อนเริ่มทำงาน การเตรียมการอย่างรอบคอบก่อนเริ่มงาน ก็จะสามารถทำให้คุณสร้างผลงานได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ การเตรียมทุกสิ่งที่จำเป็นไว้ให้พร้อมก่อนเริ่มงาน วางทุกอย่างไว้ที่หยิบได้สะดวก รวบรวมข้อมูล เตรียมเครื่องมือ เตรียมวัตถุดิบที่จำเป็นสำหรับการทำงาน เตรียมสิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้ในระหว่างที่คุณทำงาน เพื่อให้เริ่มทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ติดขัดเลยค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ หากคุณต้องการจะเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่ง คุณก็ต้องเริ่มจากการทำความสะอาดโต๊ะ เตรียมเอกสารต่างๆมาไว้บนโต๊ะที่จะเขียนเรื่องราวนั้นๆ หาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่คุณจะเขียนมาไว้ใกล้ๆตัว จากนั้นคุณก็สามารถลงมือทำได้อย่างเต็มความสามารถ ไม่มีอะไรติดขัด หากคุณอยากจะหาข้อมูลเพิ่ม คุณก็แค่หันไปทางเอกสารที่คุณเตรียมไว้ คุณก็จะไม่เสียเวลา และสามารถทำงานนั้นได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่สะดุดด้วยค่ะ ต่อมาวิธีที่สิบ จับตามองถังน้ำมันทีละถัง มีภาษิตโบราณกล่าวไว้ว่า ก้าวใหญ่แสนเข็ญ ก้าวเล็กเย็นใจ หนทางไกลนับหมื่นลี้ เริ่มต้นด้วยก้าวแรกเสมอ วิธีการที่คุณจะเลิกผัดวันประกันพรุ่ง นั่นก็คือให้เลิกกังวลกับงานที่แสนลำบากยากเข็ญที่อยู่ตรงหน้าค่ะ แล้วก็พุ่งความสนใจไปกับสิ่งที่คุณสามารถทำได้ทีละอย่าง จัดการงานใหญ่นั้นไปทีละขั้นตอน ไปทีละอย่าง ไปทีละสเต็ป หรืออาจจะกล่าวได้ว่า หากคุณอยากจะกินช้างทั้งตัว คุณจะต้องทำยังไง นั่นก็คือ คุณก็จะต้องกัดกินทีละคำ คุณสามารถทำงานที่ยากและยิ่งใหญ่ที่สุดให้สำเร็จได้ เพียงแค่คุณให้ทำตามไปทีละขั้น ทำไปทีละสเต็ป จนกว่าจะสำเร็จค่ะ ต่อมาวิธีที่ สิบเอ็ด พัฒนาทักษะสำคัญของคุณให้ดีขึ้น การหมั่นศึกษาหาความรู้เป็นพื้นฐานของความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนะคะ โดยในหนังสือเล่มนี้ก็ได้แนะนำว่าสิ่งที่จะสามารถพัฒนาทักษะของคุณให้ดีขึ้นได้ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ อ่านเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่ออาชีพของคุณอย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมง ที่มันเกี่ยวข้องกับอาชีพและสายงานที่คุณทำอยู่ ซึ่งอาจจะตื่นเช้าขึ้นมาเร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมง เพื่ออ่านหนังสือเหล่านี้ หรืออาจจะเป็นเวลาก่อนนอนหนึ่งชั่วโมง เพื่อศึกษาหาความรู้ค่ะ ขั้นตอนที่สอง สมัครเข้าเรียนอบรมทุกหลักสูตร หรือว่าทุกงานสัมมนาที่เกี่ยวข้องกับอาชีพของคุณหรือสายงานของคุณ เข้าร่วมประชุมกับเพื่อนฝูงที่อยู่ในธุรกิจประเภทเดียวกัน หรือทำการซื้อโปรแกรม หรือซื้อหนังสือมาอ่าน หรือฟังพอดแคสต์ที่เกี่ยวกับธุรกิจของคุณ ขั้นตอนที่สาม ฟังความรู้ในขณะขับรถ เพราะโดยเฉลี่ยทั่วไปแล้ว คนเรามักจะขับรถอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ชั่วโมงต่อปี เราจงเปลี่ยนเวลาขับรถให้เป็นเวลาแห่งการเรียนรู้ แค่ฟังความรู้ในขณะที่เราขับรถ ก็สามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ฉลาดมากที่สุดแล้ว การมีความรู้และมีความสามารถมากที่สุด คุณก็จะสามารถที่จะเพิ่มทักษะของคุณได้ และสามารถเพิ่มค่าตอบแทนของคุณได้มากที่สุดในสาขาอาชีพของคุณด้วย ยิ่งคุณเรียนรู้มาก คุณก็ยิ่งต่อยอดความรู้ของคุณได้มาก คุณสามารถเพิ่มพลังสมองของคุณด้วยการออกกำลังกายสมองของคุณ ยิ่งคุณมีความรู้ มีทักษะในการทำงานที่สำคัญมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งลงมือได้เร็วขึ้นเท่านั้น แถมยังทำให้เสร็จได้เร็วขึ้นอีกด้วย ดังนั้นจงพัฒนาทักษะความรู้ของคุณอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ต่อมาวิธีที่ สิบสอง นำความสามารถพิเศษของคุณมาใช้ให้เกิดผล ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าคุณถนัดในด้านไหน มีพรสวรรค์ในด้านไหน สามารถทำงานด้านไหนได้ดี ค้นหาว่าอะไรเป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ยอดเยี่ยม หรืออะไรเป็นสิ่งที่คุณน่าจะทำได้ยอดเยี่ยมที่สุด แล้วก็ให้ทำการทุ่มเทกับงานนั้นให้เต็มที่ ตัวอย่างคำถามที่จะถามกับตัวคุณเองนั่นก็คือ อะไรที่ฉันทำได้ดีเยี่ยมที่สุด และฉันชอบอะไรที่สุดในงานของฉัน อะไรมีส่วนสำคัญที่สุดทำให้ฉันประสบความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมา และหากฉันเลือกจะประกอบอาชีพอะไรก็ได้ ฉันควรจะทำอะไรดี คุณสามารถดึงดูดศักยภาพของคุณโดยการตั้งคำถามของคุณเอง และนำความสามารถของคุณมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ต่อมาวิธีที่ สิบสาม มองหาข้อจำกัดของคุณ พิจารณาดูว่าข้อจำกัดของคุณทั้งภายในและภายนอก ที่เป็นตัวขัดขวางในการบรรลุเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของคุณ มันคืออะไร และคุณก็จงตั้งอกตั้งใจทำให้มันบรรเทาเบาบางลง กำจัดมัน กำหนดมันว่าคุณจะบรรลุเป้าหมายที่สำคัญที่สุดได้เร็วหรือช้าแค่ไหน นั่นก็ขึ้นอยู่กับการกำจัดสิ่งที่เป็นข้อจำกัดของคุณ หาหนทางพยายามหาทางแก้ไข ดูว่าอะไรที่เป็นตัวที่กำหนดว่าคุณจะบรรลุเป้าหมายได้ช้าหรือเร็วแค่ไหน ตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมฉันยังไปไม่ถึงเป้าหมายนั้นสักที มันเกิดจากสาเหตุอะไร อะไรที่เป็นตัวที่ฉุดรั้งไว้ ไม่ว่าคำตอบของคุณจะเป็นอะไร ให้ลงมือจัดการกำจัดมันออกไปทันทีเลยค่ะ ต่อมาวิธีที่ สิบสี่ สร้างแรงกดดันให้กับตัวเอง ให้คุณสร้างแรงกดดันเพื่อเร่งให้งานสำเร็จเร็วขึ้น หรือให้เสร็จให้เร็วขึ้น คุณอาจจะสมมุติก็ได้นะคะว่าตัวเองจะต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า แล้วงานนั้นจะต้องเสร็จให้ทันก่อนที่เราจะต้องไปเที่ยว แล้วคุณก็ต้องทำงานให้เสร็จเรียบร้อยก่อนออกเดินทาง หรือสร้างแรงกดดันว่าหากคุณทำงานเสร็จภายในเวลาที่กำหนด คุณจะได้รับค่าตอบแทนเพิ่มมากขึ้น จะไม่โดนค่าปรับ ดังนั้นหาแรงกดดันเพื่อมาสร้างความกดดันให้กับตัวคุณเอง เพื่อทำให้งานชิ้นนั้นสำเร็จออกมาให้เร็วทันกำหนดค่ะ ต่อมาวิธีที่ สิบห้า เพิ่มพลังของคุณไปให้ถึงจุดสูงสุด ร่างกายของคุณก็เปรียบเสมือนเครื่องจักร เครื่องจักรที่ต้องการอาหาร ต้องการน้ำ ต้องการการพักผ่อน ถ้าคุณดูแลร่างกายของคุณเป็นอย่างดี คุณก็จะสามารถทำงานได้เร็วและมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าคุณป่วย งานของคุณก็จะลดประสิทธิภาพนั้นลง การทำงานมากเกินไปมันก็ใช่ว่าจะเป็นผลดีนะคะ อาจจะทำให้คุณสร้างผลงานได้น้อยลง ประสิทธิภาพของงานนั้นลดลง ดังนั้นคุณควรจะต้องดูแลตัวเอง และทำงานในช่วงเวลาที่คุณมีประสิทธิภาพของตัวเองสูงสุด นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ดูแลสุขภาพตัวเองของคุณให้ดี เมื่อร่างกายของคุณสมบูรณ์แข็งแรงแล้ว คุณก็สามารถทำงานได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ งานของคุณก็ออกมามีประสิทธิภาพค่ะ ต่อมาวิธีที่ สิบหก กระตุ้นตัวเองให้ลงมือทำ ให้คุณทำหน้าที่เป็นกองเชียร์ของตัวเอง ที่คอยให้กำลังใจตัวเอง มองหาแง่มุมดีๆที่ซ่อนอยู่ในทุกสถานการณ์ ให้ความสำคัญกับทางออกมากกว่าตัวปัญหา มองโลกในแง่ดีและคิดในแง่บวกอยู่เสมอ จงเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้กับตัวเอง มองหาแต่สิ่งดีๆ และสร้างสรรค์อยู่เสมอ แม้ในขณะที่มีปัญหา เพื่อกระตุ้นให้ตัวคุณสามารถมีแรงที่จะลงมือทำงานนั้นออกมาได้สำเร็จค่ะ ต่อมาวิธีที่ สิบเจ็ด สละตัวให้พ้นจากกับดักทางเทคโนโลยี ในปัจจุบันนี้นะคะ เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหลือเราได้ค่อนข้างมากเลยนะคะ แต่ก็อย่าให้เวลากับเทคโนโลยีนั้น จนให้คุณตกเป็นทาสของมัน การหมกมุ่นที่จะใช้โทรศัพท์มือถือตอบโต้กับคนอื่นๆตลอดเวลา นั่นคือสิ่งที่แย่สิ้นดี ในความคิดของไบรอัน เทรซี่นะคะ เพราะมันจะไม่มีเวลาทำให้คุณมีเวลาให้กับตัวคุณเองเลย ดังนั้นคุณอาจจะสร้างระบบในการตรวจสอบข้อมูล เช่น คุณอาจจะบอกกับตัวเองว่าคุณจะตอบ inbox ในทุกๆเวลาเท่าไหร่ หรือจะตอบ inbox ในหนึ่งชั่วโมงถัดไปจากการทำงานของคุณ อาจจะนั่งเคลียร์อีเมล หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ของคุณในช่วงบ่ายของทุกๆวัน อาจจะตอบไลน์แชทกับกลุ่มเพื่อนในอีกชั่วโมงถัดไป ซึ่งมันก็จะลดเวลาในการหมกมุ่นในการใช้โทรศัพท์มือถือของคุณ เราควรจะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนะคะ ไม่ควรจะตกเป็นทาสของมัน ต่อมาวิธีที่ สิบแปด หั่นงานเป็นชิ้นๆ การแบ่งงานที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ หรืองานชิ้นใหญ่ๆ หรืองานที่มีความซับซ้อนให้ออกมาเป็นงานย่อยๆ หรือทำเป็นสเต็ปเป็นทีละขั้น แล้วเริ่มลงมือทำทีละชิ้นทีละอย่าง วิธีการนี้ก็จะช่วยให้เราทำงานได้เยอะขึ้น และเราก็จะรู้สึกว่าอีกนิดเดียวเองนะคะ มันก็จะเสร็จแล้ว และพอทำเสร็จไปทีละชิ้นทีละอย่าง มันก็จะทำให้เรามีกำลังใจทำชิ้นต่อไปได้จนครบ หรือจนจบโปรเจกต์งานชิ้นใหญ่นั้นได้เลยค่ะ ต่อมาวิธีที่ สิบเก้า สร้างช่วงเวลาขนาดใหญ่ ให้แบ่งเวลาของคุณออกเป็นช่วงเวลาใหญ่ๆ เพื่อจะได้ทุ่มเทสมาธิให้กับงานชิ้นนั้นเป็นเวลานานๆ ควรจะแบ่งเวลากับงานชิ้นใหญ่ๆให้นานที่สุด แต่ละคนจะมีความชอบที่แตกต่างกันในช่วงของเวลา บางคนอาจจะชอบทำงานในช่วงเช้า บางคนอาจจะชอบทำงานช่วงบ่าย หรือบางคนสมองอาจจะโล่นแล่นในช่วงกลางคืนก็ได้นะคะ ดังนั้นคุณสามารถสร้างเวลาในการทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุดได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ ให้คุณเลือกเอางานที่ทำยากๆ หรืองานที่จะต้องใช้ความคิดในการสร้างสรรค์ผลงานออกมา ในช่วงเวลาที่คุณแบ่งเป็นช่วงเวลาใหญ่ๆนั้นนะคะ คุณจะได้มีเวลาในการสร้างสรรค์ผลงาน หรือมีเวลาคิดในการทำงานนั้นให้เสร็จค่ะ ต่อมาวิธีที่ ยี่สิบ สร้างสำนึกแห่งความเร่งด่วน สำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง เขาจะมีความสามารถในการทำงานที่สำคัญให้เสร็จแบบรวดเร็ว การรู้จักตระหนักต่อการค้นหาปัญหาที่มีความสำคัญ แล้วก็เลือกแก้ไขปัญหาที่มีลำดับความสำคัญนั้นก่อน ซึ่งมันก็จะสามารถเห็นผลได้อย่างชัดเจน และอาจจะสามารถบอกได้ว่าปัญหานั้นมันอาจจะยังไม่ได้สามารถแก้ไขได้ทันที หรืออาจจะต้องมีการใช้ระยะเวลาในการแก้ปัญหานั้น หรือสามารถสะสางปัญหางานที่ด่วนที่สุดโดยเร็วได้อยู่เสมอ ดังนั้นจงสร้างสำนึกแห่งความเร่งด่วน และบอกกับตัวเองว่าให้ทำเดี๋ยวนี้ และวิธีสุดท้ายวิธีที่ ยี่สิบเอ็ด แน่วแน่กับงานทุกอย่างที่ทำ จัดลำดับความสำคัญของงานให้ชัดเจน เริ่มลงมือทำงานที่สำคัญที่สุดทันที และทำไปโดยไม่หยุดจนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ นี่คือกุญแจที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้งานนั้นออกมาสำเร็จและมีประสิทธิภาพ การทำงานแบบทำทำหยุดหยุด ยิ่งจะเพิ่มระยะเวลาในการทำงานให้ยาวออกไป ทำให้งานของเราเสร็จช้า ไม่ทันกำหนด เพราะเราจะต้องมานั่งทบทวนหรือนั่งรีเช็คกับสิ่งที่เราทำมาแล้ว ว่าเราทำไปถึงไหน ซึ่งมันอาจจะทำให้เราเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะคะ ดังนั้นการที่เราโฟกัสกับงานนั้นๆ มีความแน่วแน่กับงานที่ทำให้เสร็จไปทีละอย่าง จะช่วยประหยัดเวลามากกว่าที่จะปล่อยให้งานค้างไว้ค่ะ ก็ครบทั้ง ยี่สิบเอ็ด วิธีที่จะทำให้เราเลิกนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง โดยการเลือกในการกินกบตัวใหญ่นั้นไปก่อนนะคะ ซึ่งสิ่งที่ได้จากการกินกบตัวนั้นของเราก็คือ เราจะต้องตัดสินใจให้แน่ชัดว่าเราต้องการอะไร เขียนเป้าหมายลงบนกระดาษให้ชัดเจน วางแผนล่วงหน้าไว้กับทุกๆวันกับงานที่เราทำ จัดเรียงเป้าหมายตามลำดับความสำคัญ ทำงานที่สำคัญในชีวิต และงานที่เป็นหน้าที่หลักของเราก่อน ถามกับตัวเองอยู่เสมอว่า สิ่งที่ฉันทำ อะไรที่หากฉันทำได้และยอดเยี่ยมและทันเวลา จะก่อให้เกิดผลกระทบในแง่บวกมากที่สุด ต่อหน้าที่การงานและชีวิตส่วนตัวของฉัน ให้ความสนใจกับงานที่ทำเหล่านี้ให้มากที่สุด อย่าให้ความสำคัญกับงานที่สิ้นเปลืองเวลา ก่อนเริ่มทำงานให้จัดลำดับความสำคัญของงานเป็น A B C D โดยให้ลำดับ A เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เมื่ออยู่ที่ทำงาน คุณภาพของเวลานั้นสำคัญ แต่เมื่ออยู่ที่บ้าน ปริมาณของเวลากลับสำคัญกว่า เตรียมทุกสิ่งให้พร้อมก่อนเริ่มทำงาน ชีวิตหรือหน้าที่การงานที่ยอดเยี่ยม ล้วนก่อขึ้นมาจากการทำ ดังนั้นจงค่อยๆทำไปทีละขั้นตอน พัฒนาทักษะสำคัญของคุณให้ดีอย่างต่อเนื่อง พัฒนาตนเองทั้งในด้านการทำงานและชีวิตส่วนตัว ค้นหาวิธีที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้ประหยัดเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุด ระบุข้อจำกัดของเรา และกำหนดว่าเราจะทำยังไงที่จะกำจัดมันได้ ทำราวกับว่าคุณมีเวลาเพียงแค่วันเดียวในการทำงานชิ้นที่สำคัญที่สุดให้เสร็จ สร้างระบบในการบังคับตัวเอง กำหนดเส้นตายย่อยให้งานทุกชิ้นของคุณ เพื่อให้คุณสามารถเร่งงานของคุณให้เสร็จตามกำหนดเวลา ทำหน้าที่เป็นกองเชียร์ของตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง และกระตุ้นให้ตัวเองทำผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดออกมา ควบคุมตัวเองไม่ให้ตกเป็นทาสของเทคโนโลยี ซอยงานใหญ่ๆและซับซ้อนออกเป็นส่วนๆ แล้วเริ่มทำไปทีละส่วน กำหนดช่วงเวลาที่แน่นอนไว้สำหรับกิจกรรมที่คุณจะทำ เลือกงานที่คุณมักจะคิดว่าคุณจะผัดวันประกันพรุ่ง และตัดสินใจสร้างนิสัยในการทำงานดังกล่าวให้เสร็จโดยเร็ว โฟกัสกับงานที่ทำ แล้วเริ่มลงมือทำงานที่สำคัญที่สุดทันที และลงมือทำไปโดยไม่หยุดจนกว่ามันจะเสร็จสมบูรณ์ ซึ่งเป็นข้อคิดและวิธีของคุณไบรอัน เทรซี่ ที่เป็นเรื่องไม่ยากเกินความตั้งใจของคุณเองเลยนะคะ ให้จงจำเอาไว้ว่าส่วนที่ยากที่สุดของงานใดๆ มันก็คือการเริ่มต้นค่ะ การจัดการกับเวลาเป็นเพียงการควบคุมลำดับของเหตุการณ์ต่างๆเท่านั้น แต่คนที่มีวินัยในการจัดการกับงานที่สำคัญที่สุดก่อนเสมอ ก็คือคนที่กินกบตัวนั้นนั่นเองค่ะ หากคุณผู้ฟังสนใจรายละเอียดของหนังสือเล่มนี้ กิ๊บเก๋ก็จะแปะลิงก์ของหนังสือไว้ใต้ description นะคะ แล้วคุณผู้ฟังทำวิธีไหนสำเร็จสามารถมาพูดคุยมาแชร์กันได้นะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ กิ๊บเก๋ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นำเนื้อหาที่เป็นประโยชน์มาทักทายกันได้ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟังนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในทุกๆวัน และจัดการกบตัวนั้นของคุณผู้ฟังให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ